สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยายทานได้
มามาค่ะมากินข้าวกับต้มปลาตำบักกอ ส้มผักค่ะมาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆค่ะพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุขุสุขคนจ้า มามาจ้ามา แซ่บๆข้าวเที่ยงค่ะ มีแคบหมูน้ำน้อยหนึ่งลูกจืนน้ำมัน แคบหมูเฮ็ดเอง นี่จ้าเนี่ย แคบหมูเฮ็ดเอง มาเด้อค่ะมาแซ่บๆน้ำกัน ผักกะมีผักกระเฉดผัก กะหล่ำม่วงแน่ ผักอัน สลัดอันนั้นเขาติสลัดม่วงติ มาค่ะมา กินกันค่ะพี่น้องลงมือกันเลยจ้า
กินข้าวกับยาย
มากินข้าวน้ำยายมาล่ะมาต้มปลาข้อกันนี้ เร็ว ตำบักกอส้มผักทอดไข่กับนี้นะมา
คุณแดง
ก๋วยเตี๋ยวอ้ายกินหมดแล้ว
ก็ขึ้นแดง
มาลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง ไก่พูดบอกกล้องยายไก่เนาะ ไก่บ่ฮะไก่พูดแล้ววะ มองตั้งกล้องไก่พูด ตำบักกอแดงทิ้งเครื่องพริก15 เม็ด มากินน้ำยายพี่น้องเลย ต้มปลาแซ่บ
ขึ้นแดง
เป็นแนวแซ่บๆกล้องยายต่อมที่ไก่ถึง นับไหม ไม่เป็นหยัง ได้จะติงโต๊ะลูกมากินข้าวน้ำยายค่ะ
น่าดีใจ
งับกล้องไม่ก่อน
ในที่สุดก็คือ แม่ ลูกคุณแดง
ยายหาวอยู่ ล้างไว้แล้วกู อะไรอยู่ด้วย โอ้ขอโทษจ้ะพี่น้อง กล้องรูปไปนี่ โทรศัพท์
ที่ได้บาลี
มืดเนาะ ประแดดจางๆเนาะ ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เป็นน้ำกล่องยายต่อมฮะ โอ้ย ปรับกล้องจักหน่อยดิพี่น้องจ๋า ปรับมือเลยฮะ เออตีนนี่แม่เนาะนี่กินว่ากระได มืดคืออยู่ ต้มเส้นก็มีจ้ะพี่น้อง
เชีย
ของเราใส่กระติกหน่อยไว้ ข้าวบะแข็ง โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเลยมามาจับมา เมื่อวานก็ตำบักกอกนี่ก็ตำบักกอกต้มปลาต้มผัก ทอดไข่ น็อตมากินข้าวไหมน็อต แล้วต่อมาดีพี่น้องไปฮะ ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อทุกกำลังใจพี่น้องเอง FC ใหม่ FC เก่าที่เขา มาใหม่ก็ได้ ยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้เจริญเจริญ ในการงานหาที่ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเฮ็ดนาก็ให้มันหมานเด้อ หมอง ท่วมก็ท่วมเนาะ เขาก็ได้ผู้ใดเฮ็ดนา กำลังมันกำลังตั้งท้องน้ำท่วมก็มี บ่เผ็ดก็บ่แซ่บตำกอก็ได้ ขันกับไก่นะ คุณอ่ะ มันขันใกล้โทรศัพท์ยาย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่เสียงไก่ ส้มผักก็แซ่บแซ่บ โอ้ยพอละให้ยายต่อมอัดคลิปแล้วกันค่อยขันกัน กินผักแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่อ้ายคั่น ลุงดิดแล้วคั่นแซ่บ ตำก็แซ่บ ต้มปลาคอ ผักละลายลืมกระถิน ผักลาบปลากระเทียม แซ่บหมูก็แซ่บ อืม แซ่บได้ ยำที่จบจากความกุดบนนึง อืม อืม ไปก็ได้ อืม เสียงไก่ก็ได้ กินน้ำแซ่บๆพี่น้อง ส้มผักกะแซ่บ เอาละจ้า พี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ไปละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย เสียงไก่พี่น้อง